นายกรัฐมนตรีไทย จอมพลสฤษดิ์ ธนะรัชต์ นายกรัฐมนตรีไทยคนที่ สิบเอ็ด จอมพลสฤษดิ์ ธนะรัชต์ เป็นนายทหารและนักการเมืองชาวไทย เคยดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ สิบเอ็ด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ผู้บัญชาการทหารบก และอธิบดีกรมตำรวจ สฤษดิ์ค่อยๆไต่เต้าขึ้นมาจากนายทหารที่มีส่วนปราบกบฏบวรเดช และเข้าร่วมรัฐประหารปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ หลังจากนั้นเขาเป็นหนึ่งใน "ผู้นำสามเส้า" โดยเป็นตัวแทนของกลุ่มอนุรักษนิยม-นิยมเจ้า จนกระทั่งเกิดรัฐประหารปี พ.ศ. สองพันห้าร้อย โค่นรัฐบาลจอมพลแปลก พิบูลสงคราม พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งให้เขาเป็นผู้รักษาพระนครฝ่ายทหาร โดยไม่มีผู้รับสนองพระบรมราชโองการ จอมพลถนอมเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ปีหนึ่ง ก่อนที่เขาจะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเองหลังรัฐประหารปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหนึ่ง ระหว่างการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี มีคำเรียกรูปแบบการปกครองว่า ระบบพ่อขุนอุปถัมภ์แบบเผด็จการ เพราะใช้รูปแบบการปกครองไม่มีการแยกใช้อำนาจ นโยบายของเขามีการบังคับใช้กฎหมายและปราบปรามการแสดงออกอย่างหนัก มีนโยบายพัฒนาทางเศรษฐกิจซึ่งมีการลงทุนจากต่างประเทศและเงินช่วยเหลือจากสหรัฐ ตลอดจนรื้อฟื้นพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์และธรรมเนียมโบราณหลายอย่าง การดำรงตำแหน่งของเขาก่อให้เกิดระบอบสฤษดิ์ ถนอมประภาสที่กินเวลาเกือบสองทศวรรษ จอมพลสฤษดิ์มีอนุภรรยาเป็นจำนวนมาก จอมพลสฤษดิ์ ธนะรัชต์ ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจนถึงแก่อสัญกรรมเมื่อวันที่ แปด ธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหก ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า ด้วยโรคไตพิการเรื้อรังและอีกหลายโรค สิริอายุได้ ห้าสิบห้า ปี หลังเขาถึงแก่อสัญกรรม มรดกมูลค่า สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาท เป็นคดีพิพาท ยุครัฐบาลจอมพลถนอม มีคำสั่งยึดทรัพย์ของจอมพลสฤษดิ์ หกร้อยสี่ ล้านบาท